เรื่องแรงและความเร่งของการเคลื่อนที่แบบตกอิสระ สมมุติว่าเรามีวัตถุมวล m อยู่ครับ ตอนแรกเราเอามือถือมันไว้ จากนั้นเราก็โยนมันขึ้นไปข้างบนครับ ปื๊ด มันก็เคลื่อนที่ขึ้นแล้วก็ตกลงมาแบบนี้นะ เส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่เนี่ยเราวาดง่ายๆได้ประมาณแบบนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตลอดการเคลื่อนที่เนี่ยแรงที่กระทำกับวัตถุและความเร่งที่เกิดขึ้นบนวัตถุเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันมีทิศทางไหนนะในระดับม.ปลายเนี่ยเราจะศึกษาการเคลื่อนที่ในอุดมคตินะครับ ถ้าในอุดมคติสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ตลอดการเคลื่อนที่แรงที่กระทำต่อวัตถุมีแรงเดียวครับ คือน้ำหนักหรือ เอ็ม จี นั่นเองนะ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่มันอยู่ตรงนี้ ขณะที่มันหลุดออกจากมือละแรงที่กระทำกับมันก็มีแรงเดียวคือน้ำหนักนะครับ ทิศลงขนาด เอ็ม จี แบบนี้ ตรงนี้แรงก็ทิศลง เอ็ม จี นะครับ ตรงนี้แรงก็ทิศลง เอ็ม จี ตรงนี้แรงก็ทิศลง เอ็ม จี ตรงนี้แรงก็ทิศลง เอ็ม จี แบบนี้ครับ เอาต่อมาแล้วความเร่งล่ะนะตลอดการเคลื่อนที่นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ A มีค่าเท่ากับ G เอ๊ะ G นี่คืออะไรนะ G คือสนามโน้มถ่วงของโลกนะครับ มีค่าประมาณ มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หรือประมาณ สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองนะ ดังนั้นตลอดการเคลื่อนที่ไม่ว่าวัตถุจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม วัตถุมีความเร่งทิศลง A ขนาด สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับ ใครสนใจเรียนพิเศษฟิสิกส์กับพี่ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะ